ส่วนการก่อสร้างรั้วชายแดนดำเนินการออกแบบให้มีคุณลักษณะคงทนถาวร สามารถป้องกันการบุกรุกทำลาย รื้อถอน หรือการลักลอบข้ามแดน ทั้งการขุดลอดและการปีนข้าม เป็นรั้วความสูง สามจุดห้า เมตร ครึ่งล่างของรั้วเป็นคอนกรีตสำเร็จรูปอัดแรง ครึ่งบนเป็นตะแกรงเหล็ก ชุบอลูซิงค์ มีความทนทานป้องกันสนิมได้ แปดสิบ ปี วางด้านบนด้วยลวดหนามหีบเพลง เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบห้า เซนติเมตร ราคากิโลเมตรละ เจ็ดล้านสามแสนหกหมื่น บาท และก่อสร้างถนนตรวจการผิวจราจรลูกรังกว้าง ห้า เมตร ราคากิโลเมตรละ หนึ่งล้านสามแสน บาท รวมราคาก่อสร้างทั้งรั้วและถนนกิโลเมตรละ แปดล้านหกแสนหกหมื่น บาท สำหรับบังเกอร์บุคคลผลิตด้วยคอนกรีตคุณภาพสูง เป็นลักษณะชิ้นส่วนสำเร็จรูปความสูง สองจุดหนึ่ง เมตร กว้าง สอง เมตร ยาว สอง เมตร ผนังหนา สิบห้า เซนติเมตร ผ่านการทดสอบด้วยกระสุนและระเบิดขนาดต่างๆแล้ว ผิวบังเกอร์ได้รับความเสียหายเพียงรอยสะเก็ดประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ภาพรวมผลการทดสอบสามารถต้านทานแรงกระสุนและระเบิดได้เป็นอย่างดี ราคาพร้อมติดตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งหลัง โอกาสนี้มีพระดำรัสให้กองทัพไทยดำเนินการได้ทันที
หนูแล้วก็ ราษฎร ที่บริจาคเงินมาใน กองทุนหทัยทิพย์ ก็อยากจะช่วยเรื่อง ค่า ก่อสร้าง ก็พยายาม ช่วย อยากจะช่วย ใจหนูก็ เป็นห่วงทหาร มาก แล้วก็ห่วงราษฎร สร้างได้เลย ถนนส่วนที่สร้างได้ และอาจจะเผื่อไปสำหรับส่วนที่อาจจะสร้างได้ในใน อนาคตอันใกล้ ด้วย กำแพง ก็ คือ คิดว่า อยากให้ อยากให้ไปก่อนเลย แล้วหนูก็ ขอบคุณที่มาให้ ข้อมูล แล้วหนูจะ จัด งบไป
ประชาชนสามารถสมทบทุนกองทุนหทัยทิพย์ได้ผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาหลักสี่พลาซ่าชื่อบัญชี เงินกองทุนหทัยทิพย์ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง หก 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 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สี่ สอง เก้า เก้า เจ็ด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านระบบ e-donation เงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้นหนึ่ง อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด หก หนึ่ง หก ถึง หนึ่ง เก้า ในวันและเวลาทำการ